มันเป็นได้เพ่งมาไปอยู่พุ่นบ่ได้คิดฮอดบ้านวะ
บ่
ฮะ
โอ้ยว่านั่นน่ะ
บ่ได้คิดฮอด
คิดฮอด
อ่ะแล้วคือว่าบ่ได้คิดฮอดกินนี่
คิดฮอดตัวนอน เออเรื่อยๆ
ใครเบิ่งใครเบิ่ง
มี เงินเหรอวะ
ใครเบิ่ง
ไม่จะเรียน
เงินมาแต่ฝั่งไทยยังเหลือแต่เหรียญเบิ่งเอามาเบิ่งจักเหรียญยังจักเหรียญทั้งหมดนับเบิ่งเด้อเซอเบิ่ง
กินแล้วมันแบบมันก็ใส่เยอะ
นี่ฮะมีเหรียญหยังแน่
เหรียญหา
อ๋อ
เหรียญ 10 เหรียญ 5 เหรียญ
สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อ ตอนค่ำๆ ตอนบ่ายๆ พี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุผู้สู่คน บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศ ว่านี่ขึ้นมาแต่สมโภชอ้าว บ่แม่น ขึ้นมาแต่สูตรรดน้ำเนาะ
น้ำ
สุดแน่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งรูปก่อน
ตัวว่ารูป
เผิ่งคักแน่
อันนี้น่ะเงินอยู่ ตัวเพิ่นซักทำบิดน่ะ เพียงว่าเบิ่งค่ะ
มินตารูปยังลูกหลานนี่
ตัวนี้เงินอยู่
รูปยังอันนี้ รูปยังล่ะ
ตัวนี้
ทางเงินเขามา
มินตารูปยังลูก
เขามากายไปหมด
รูปยังอันนี้ ช่วยเบิ่ง รูปยังล่ะ
ช่างเฮ็ดแท้เนาะ เก็บไว้ดีๆ เด้อ เด้อ
กูให้ปัทมาเลย เฮงเด้ ปัทมาก็ได้เด้
เก็บไว้ดีๆ เด้อกระเป๋า มาแรงก็ลงไป
แล้วให้หา ไปหาที่เขียนใส่กูใส่กระเป๋า
เบิ่งค่ะ
ปฏิบัติธรรม
ปิ่นมา ว่ามาแลงนี่เอาซอดแจ้งจางปางเด้อมาแลง
สมาธิได้สงบใจเลยทีเดียว
พอดีว่าทางครูบาเพิ่นอันนั้น เพิ่นเอิ้นว่าเพิ่นเฮ็ดหยังก็อันนี้นะ
ความลงไปนั่งสมาธิ
ซักเงินอยู่ว่ะ
เพิ่น
บ่แม่
เงินให้อยู่
เพิ่น
ให้เก็บเงินให้อยู่ เงินกายกระเป๋า
คันสิว่าแล้วก็เพิ่นเขียนแนวเป็นอันสัญลักษณ์แบบว่าแนวดีเนาะ
ของแนวดีให้อยู่เงิน
แบบว่าให้หาเงินหาคำให้ได้ว่าซะ
เงินกายทงกายไทย
เงินบ่อยู่ทง
โอ้ เพิ่นก็บอกนำอีกแล้ว เพิ่นก็ว่า อ้าว ใช้เงินก็มันมีประโยชน์หั้นแหละ
เด้ สงสัยเพิ่นฮู้แล้วนี่นะ
ฮู้ใจ
ฮู้ใจแล้ว เพิ่นเปิดเบิ่งกระเป๋าว่ามีเงิน
เออ เกิดเรื่อยๆ
ใครเบิ่ง
มีอยู่บ่เงินเหรอวะ
ใครเบิ่ง
ไม่จะเรียน
เงินมาแต่ฝั่งไทย ยังเหลือแต่เหรียญเบิ่ง เอามาเบิ่งจักเหรียญ ยังจักเหรียญทั้งหมด นับเบิ่งเด้อ เซอเบิ่ง
มันกินแล้วเงินแบบมันก็ใส่เยอะ
นี่ฮะ มีเหรียญหยังแน่
เหรียญ 5
อ๋อ
เหรียญ 10 เหรียญ 5 เหรียญบาท มีเบิด
อันมีทั้งหมดเนี่ยนั่นคืออยู่ไทยนี่มีนับแต่ 1 เหรียญฮอด
10 บาท 20 บาท 100 บาท 500 บาท
บ่ เงินเหรียญแบบนี้นะมีจักเหรียญก็สูงสุดนะ
บาทหนึ่ง 50 บาทเนาะเฮงว่า
บาทหนึ่ง 5 บาท 10 บาท
ฮอด 10 บาทแม่นบ่
10 บาท
5 บาท
อันนี้ 10 บาท
5 บาทนี่ซื้อหยังแน่ได้อยู่พุ่น
ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
ได้ข้าวเหนียววะ
แน่
เออ
เนาะ ได้กินได้
ข้าวเหนียวห่อ 5 บาท
โอ้ อันนี้
ก็ได้หลายห่อเติบแล้ว หาหลาย
เนาะ
เนาะ
หลายหลายเติบ อิ่มบ่ 5 บาทหาอิ่มบ่
บางเทื่อก็บ่อยากกินข้าวก็อิ่มอยู่
อ๋อ ซ้ำบ่กับปั้นฮะนี่
แม่น
ถือว่าอิ่มผู้หนึ่งเนาะ อิ่มบาทหนึ่งฮะนะ
ท้องน้อยนะ
ในกูอิ่มอยู่กู
คำพูดกินได้แล้วบ่อิ่ม
แม่ใหญ่ว่าอิ่มอยู่
อิ่มแล้วกินตั้งหลายกูเนี่ยกินแล้วก็ให้ช่วยทุกวันเท่านั้นพออยู่อยู่เลย
มีฮอด10 เหรียญ 10 บาท
พออยู่อยู่ไป
10 บาทได้ข้าวห่อหนึ่ง
ไม่มีตาเลยแบบนี้
ได้เลย
มื้ออื่นก็สิได้เดินทางกลับแล้วพี่น้องเอ้ย มาทำบุญหลานก็ได้ เป็นจังไดมาบ้านเฮานอนหลับฝันดีบ่
อีกมาทำบุญ
นอนหลับฝันดี
มื้อแรกนี่ลงอีกบ่เพ่งมา
ลง
โอ้อยากไปได้เฮ็ดจังไดก็มินตาล
ไป
ลงไปทำบุญเต็มที่ไปจังโล่งเพิ่นว่า
เอามินเนาะ
บอก
ไปพี่นะ
ผ้าเขาลงไปไหวโอ่งนั่นโอ่ง
ลงไปแล้วก็พระนั่นเพิ่นเอิ้นพระหยังก็บ้านเฮาน่ะ พระหยังเนาะเพิ่นว่าให้ขอโชคขอลาภไปกราบเพิ่นอยู่ละบ่
โพฮะ
แม่น
บ่ได้ไป
อันเพราะว่าพระองค์นั่นนั่นหลวงพ่อมาแต่ทางฝั่งไทยผู้ใดเพิ่นพาสร้างหาเนาะแล้วเพิ่นเอิ้นว่าพระเสริมดวง พระเสริมดวงได้นั่นน่ะ ไปแล้วไปกะไปขอพรขออันนั้นโลด
ขอพรน้ำเพิ่นขอความดีน้ำเพิ่นแล้ว ไปทางไหน
เฮาไปหาเงินหาคำให้ได้เงินได้คำ
สายเงินสายทองใหม่ขาดเลยคือเงินให้ได้เงิน
พระเสริมดวงเด้อโดยเฉพาะ หลังจากเพิ่นสร้างแล้วเพิ่นก็ไปอยู่ฝั่งไทยแล้วตอนนี้
นำเงินทางนำมาเงินทำทองทำมังนำมาเงินทำมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิเอหิมะมะเอหิมะมะ
<laughs>
พุทธังนำนาพุทธังนำมาเงิน
เฮ็ดจักเส้นนี่หาเส้นเลยวะไปแล้วแม่มืออาบแล้วแม่บัดนี้
ฝ่ายผูกแขนนะมาผูกหมอน้อย
มันแหละผูกแล้วบ่ผูกแล้วบ่
เอาอีกเที่ยงสินะ
มันผูกกันบ่ยังอยู่
ยังน้อย
ไม่นะหายนี่ไม่เห็นเที่ยงโอ้ยถ่ายก็งามขาวก็งามถ่ายก็ได้ผูกให้ลูกให้หลานให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงเด้อ
กินดินะกิน
กวาดเงินไปกวาดไปเลย
มินมินพี่นะ
ไปแล้วแม่ไปนั่งน้ำเอื้อยเอื้อยไปป้าได้มาเอิญค่ะ
ไปนี่
ไปมีตา
ป้า
แล้วบ่มีขนม
ใช่แฝดมานั่งเฮียงกันมึงดูลูกคนได้เป็นอ้ายเป็นน้องเห็นไหมมานั่งเฮียงกันมึงลูก
สอนทุกคนในหลานเอ้ย
แฝดยิงแฝดชายอยู่ในบ้านนี่ถือว่าหลายคนแล้วพี่น้องเลย
ใหญ่แล้ว
อันนี้นั่นเป็นลาน
ร่ำรวยร่ำรวย
ลานชายฟ้าแฝด
ร่ำรวยร่ำรวย
มิน
เกิดธรรมชาติเลยได้พี่น้องบ่ได้เฮาบ่ได้พาปกตินี่ฟ้าแฝดนี่เขาเจ้าส่วนหลายจะพาออกเนาะอันนี้เกิดตามธรรมชาติเลย
ธรรมชาติแล้วสององค์
ตอนนี้อายุได้6 ปีเต็มแล้วบ่7แล้ว
โอ้เขาเพี้ยนแล้ว7 ปีแล้ว
เข่าแล้ว คนใดเป็นอ้าย คนใดเป็นอ้าย ຊີ້ມືຂຶ້ນເບິ່ງ.
บักได้อ้าย
คนใดอ้าย อย่าเฮ็ดซั่นลูกไม้นะ จึงได้พันย่างอันล้มอันนั้นนะ
เว้าให้ฟังหน่อยแม่
คนใดเป็นอ้าย
บักอันนั้นเกิดนำหลัง หากเป็นอ้ายแม่นบ่
คนที่ออกนำหลังล่ะเป็นอ้าย
บ่เพิ่งอะ
อันอยู่พุ้นก็บ่ได้มีบ่ อันวัดอยู่ใกล้ๆ นะ
มี
อันเด้ก็พากันไปทำบุญ
ไปอยู่ ไปบ่อยอยู่
ไปทำบุญ อย่าว่าขาดทำบุญน่ะ
ทำบุญเรื่อยๆ เนาะ
10 บาท 20 บาทก็ไปโม้ไปทานไปนำทานไปเรื่อยๆ มันก็
เถิงไผสิคิดแนวใดก็อย่า แต่ว่าใจเฮาเที่ยงเนาะ
แม่นแหละ
ใจเฮาเที่ยง
แล้วว่าเขาว่าอิหยังอะ บางคนก็ว่าเฮามองแบบมองคือแบบหยัง เฮาก็มองปกติ
เขาจะอิจฉามึง มารอยากเบียดมึงแหละ นั่นแหละ ได้สติเอาแหละ พุทธังเนี่ยได้สติ ธัมมังได้สติ สังฆังได้สติ สติอยู่ สติอยู่ อันเป็นพระพุทธเจ้าอันน่ะ
เออ เชื่อได้แบบขนาดเพิ่นก็ยังฮู้ว่าเฮาอันนั้นเนาะ
ขนาดว่าครูบาเพิ่นก็ยังอ่านใจออก
อันนี้น่ะ
แต่ผู้ได้สติเพิ่นนั่งสมาธิเพิ่นก็มีผู้ได้อยู่
เพิ่นคืออยากเดาๆ ออก
เพิ่นยัง
อยากกับเฒ่า อยากกับเฒ่าแก่ อันช่างเพิ่นจะเข้าหากันเนาะ
เออ เพิ่นคันว่ามันอยู่มันนั่นอยู่
ใครแน่แต่ออกมาก่อนซะเนาะ
ออกมาเพิ่นก็ยังโทรหา
เออ
โทรมานำๆ แน่
มันก็จะโชว์แล้วกดปิดหน้าลาวโลดแหละ
กะอย่าและเฮาเที่ยง เฮาบ่ได้อันนี้เด้ เฮากะเฮ็ดงานของเฮาไป
บ่แล้วว่าเพิ่นมั่งบ่ ครูบาอาญาเอ้ย
ไปถามเพิ่นเนาะ
ครูบาก็บ่ฮู้เลยเนาะ
แต่เพิ่นเลยให้เฮาเดาอายุเพิ่น เพิ่นยังว่าเฮายังเดาบ่ถึกเนาะ เพิ่นว่า
เพิ่นนะ อายุเพิ่นนะ 30 กว่าหนึ่งแดงอายุเพิ่น
37 38
37 38 หนึ่งแดง
โอ้ อ่านว่า 40 ปลาย พอ 50
ยังน้อยอยู่เนาะ
อายุเพิ่นยังน้อยๆ หนึ่งใด
ยังน้อย
ลิ้นกับคอมหลายเพิ่นน่ะ อายุเลยจะแก่ อันเบิ่งโต
โตจะแก่ โตคือแก่เนาะ
บ่แม่น โตตนโตเพิ่นคือผู้ใหญ่หั้นนะ
คนผู้ใหญ่ไม่สูง คนผู้ใหญ่ไม่สูง
เออ เยอะๆ เยอะ กินเยอะๆ ให้กินได้บ่อ้ายนี่ฮะ
มันเป็นได้เพิ่งมาไปอยู่พุ้นบ่ได้คิดฮอดบ้านวะ
บ่
ฮะ
โอ้ย ว่านั่นน่ะ
บ่ได้คิดฮอด
คิดฮอด
อ่ะแล้ว คือว่าบ่ได้คิดฮอดกินนี่
คิดฮอดตัวเนาะ
เพิ่นขึ้นมาแต่ว่ากินนี่ไปเว้านั่นน่ะ เพิ่นเว้าว่า
คิดฮอดห้องแม่ ห้องแม่
อันเด้ เว้ากินนี่เนาะ
เว้าเดี๋ยวนี้ <laughs>
อย่าบ่ได้กินฮอดลีนา อันนี้นะ ตามเบิ่งนี่
โอ้ย คิดฮอด คิดฮอด คิดฮอดแล้วเนาะ ของกินอยู่ไทยก็กินเว้ยเลย กินก๋วยเตี๋ยว กินได้มาเช็ดอาม่าแต่ละมื้อ
<laughs>
อันเมื่อนั้นน้องแกงหน่อไม้
มินให้อ้ายดู
แซ่บคนละแบบนะนะ คนละแบบ สามีโทรมามื้อเว้นนี่เด้ กินก๋วยเตี๋ยวเพิ่นนะ <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวเพิ่นว่า เอ้า บ้านเฮาเอิ้นหยังอะนะ เฟอเพิ่นนะ <laughs> อ้าโธ่ คักแท้นี่ พากันเฮ็ดหยังเด้นี่
ไปถึงเซเว่นก่อนยังไป
โอ้ สบายดีแน่เด้อ สบายดีป้าลุงแน่เด้อ
สบายดีเพิ่นเด้อลูก
กินข้าวกับหยังเด้
ต้มปลา ต้มปลา ตำบักหุ่งนะ ต้มปลา
ต้มปลาตำบักหุ่ง โอ้โธ่
เดินมาเด้อ
อยากเข้าไปก็มีบ่อนเข้าว่า <laughs> บ่มีบ่อนนั่งพี่น้องเอ้ย พากันกินข้าวสามัคคี ตอนเที่ยงเที่ยง
มันใส่มินเนี่ยมันมองมานี่
ยากกันกินก็มาแซ่บ
แซ่บแซ่บ กินข้าวนำกัน ต้ม
มันกินผู้เดียว มันบ่คืองัวกินหญ้าแหละ มันก็บ่ มันก็บ่หลาย มันสิกินเนี่ย
กินต้มปลาแน่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ตำบักหุ่งแน่ หมกไก่พร้อม
ไก่พร้อม มะเขือพร้อม พูดตำบักหุ่ง
<coughs> ผู้เสื้อแดงๆนี่เด้ ผู้เสื้อแดงๆน้อยๆนี่นะ แซ่บบ่มินตา
แซ่บบ่มินตา ขอถามนะ
แซ่บบ่ แซ่บ น้องแหล่ได้แซ่บบ่ลูก โอนทางนั้นก็ได้ น้องแหล่น้องลุงมากินนำกันเบิด
มันลวกปากเลย ลวกลิ้น
มันฮ้อนที่ต้มปลามันฮ้อน
เดยเดยเดย มา มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยบาดนี้